13อนันตลักษณะสุตังเอหเมสุตังเอกังสมยังภควาพลานะสีหาวิหารติอิสิปนีภิจฉาทะเยตันตัคูปักเวอปังจังิกขเวอนนตทียังรูปังอัาทายา สัพเพตัตารุเปเอวังเมรุปังโหตุเอวังเมลุปังมาอโหสิตินัสมาจักรโหพิกเวรุปังอนันตาตัสมารุปังอภภาทายะชงวัตตินัจรสัพพาติปูเปเอวังเมรุปังโหตุเอวังเมลุปังอโหสิติเวทนาอนันตาเวทนาจักรอิตังภิกขเวอันตันตาอภภาวิสสนาทียาเวทนาอภภาทายะ สังวัตติยัคสัพพเพพะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจะโขปิเทเวเวทนาอน,นันตตัสมาเวทนาอัภาตยาสังวัตติน่าจะสัพพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะอิทังปิสเวอัตะ อภาวิสะนธิยังสัญญาอภาทายะสังวัตเตยะรัเพสทะจะสัญญาญาเอวังเมสัญญาหอตุเอวังเมสัญญามาอโหสิจิอยัสมาจะโคภิขเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอภาทายะสังวัตตินัจจะรัติสัญญาญาเอวังเมสัญญาหอตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติ สังขารานัตตาสังขาราจะหิทังคเวอันต้าอภาพิสัสุงยะนาทิยังสังขาราอภาทายะสังเวเทิสุภิสุิจะสังขาริสุเิวัมีสังขาราหิทุอะเอวังมีสังขาราอาเฮสุติยัสมะจักโกภิกขเวสังขาราอนันตาตัสมะสังขาราอาภาทายะ สังฆตตินัจจลพติสังขาริเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาไอเหสุติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะอิทังพิกเวอันตาอาวิสสะนัทถิยังวิญญาณังอาภาทายะสังวัตติยานาเพตตาจะวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหติตัสมะจะโคพิกเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายะ สังวัตตินัจารับปฏิวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวมวิญญาณังมาของสิจิตังจิงมัชฉะมัจยะทะอิคเวรูปังนิจังวาอนิจังวะตินิจังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสิกังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปะนานาธรรมังกันลังนุตังสัมานะสมานุปันสิตุเอตังมะมะอากษรคะ มัสมีมัสมีเอสโรเมอันตาติโมเหตังพันเตตังกิงมัดมันมันยัตมันยัตภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังปิกันนานัทธรรมังกันหลังโนตังสามานุสัมปสิทุเอตังมะมะอสหะมัสมี เกศเมหันตาติออกโนหิตังปันเตตังกิงมันจะกะมิคเวสัญญานิจาวาอนิจาวาตินาตินิจาปันเตยมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังกันเตยมปะนานิจังทุกขังบิปะนาธรรมังกันหลังทุกขังสมานุปัสสิโตเมตังมะมะเอโสหะมัสนิเอโสเมอัตตานิโนหิตังปันเตตังกิงมัตมัต มันยะถาพิคเวสังขารานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวานันตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปัสินาธรรมังกาลันุตังสัมมานุปสิตุงเหตังบามะเฮโสระมสมิเฮโสเมตังตาหิโมเฮตังพันเตตังกิมมันยะถาพิคเววิญญาณังนิจัง วา अन ิจจังวาติอนิจจังปันเตยัมมาอนิจจังทุกขังวาตังปาติทุกขังปันเตยัมปะนาอนิจจังทุกขังวิปะยีนังัมังตะลังทุกังสมานิปัสสิตุนเอตังมะลัสโสหะมัสสมีเอโสเมอัตตาติโนเตังันเตตสมาิหาวิะเยังินิังอัติตานาคาตาปัจจุันังปันปันัง อันชัอันยันต e ังวาอหิทธาวาโอลิกังวาสุขุมังวาอิตังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพังลุพังเนตังเนตังมะนาเนโสสาวมัสุนีนามโสวตาติเมเขวเมทะยถาพิตังสมมัดปัญชายะทัพทันทพัง ยาคาติเวทนาอติตานาคาตาปัจจุบันนาอันชาตมันตาวาไพนิธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปานิตาภายาทุเลสันติเกวาสัภพาเวทนาเนตังมานโศมาสมีณเมสวัตราติเยวเมีตังยะถาภูตังสัมมันปัจชะยะทัพ ต uh ันทพังยากาจติสัญญาตัิีตาขานาปัจจุปนาอันตันตาวะพะหิทาวาโลกโปลาลิกาวาสุกุมะวาอินาวาปินิตาวายาธุเรสันติเกวาสัทธาสัญญาณิตังนัมานัสสุสันีนัตมิสุตตาติวิวามีตังยะถาภูตังสัมะปัญญาละจะทัพปัทพังเยเทติสกัลลาอดิตานาคาปัจจุปนา กันจตาวาปัญจตาวาโหราลิกาวาสุกุมาวาหินาวาปัญจตาวาเยตุเลสันติเกีาสะเพสะาลาเนตังมะนามามะเนสุระมะสนิณเมสุอัตตาติเอวะมาตังยะถาปุตังสัมมันปัญญายะถาตัพลังยังปิจิวิญญาณังอาทิตาณะข้าพจุันังอันอันอันยัตตังวา พาหิทาวาโอลาลิกังวาสุขมังวาหินังวาบาติตังวายันตุเลสันติเกวาสัพพะวิญญาณเนตัง มะมะนิโสหะมัสมนีนะเมีสว right? ัตตาทิเอวะเมตังยะถาบูตังสัมมันปัญญายะทัพคันทับพังเอวังปัสสางิสเวสุตตะวะอริยสาวะโกสุภัสสุปัสสินินิพินทัติเวทายะปินิพินทัติสัญญาญาปินิพินทัติสังขาริสุปินิพินทัติวิญญาณสัญญานิพินทัตินิพินทางมิราชติมิราฆะมิมุจจตินิมุตตะสัมญาิมิมุตตะเนติยานังโหติขีนาชาติมุสิตังปรมาชาลิยากาตัง กัตังกัาละกะละกัลบนี้ยังราภังอิตัยะตายาติปะชานาติติอิทามาวุตสาปะขาวอันตะมะนะปัจจาวัคคียาปิคุภะคะวันโตสหาสีตังปภินันทุนอิมัสมิจภาพนิเวยากะระสสมิมันยะปะานปัจจาวัคคินะยังภิกขุนังอนุปะทายะอัสสัเวหิตติตานิมุจจิมุจจิสุขิ สิบสี่บุตรดมหาสมัยสูตรเอวามือสุตจังเอกังสมยังพคะขาสังเกสูวิหารันติกกปิลาวสมิงมหาวเนะมหาตาพิกุสังเกนนสัจจีปัญจะบันเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิตทัสเสหิจารโลกาธาตุหิเทวตายกุมยีนสันนิปติตาโอติภระขาวันตังทัสสานียะพิกุสังกัญจัตะโคจะตุนังสุทาวะสากิยังเทวานเวทาหาหงสิอายังโผภพระขา สักเกสุวิหารติกะปินละวัสมุนปหาวายเลยนะมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิ์ทิงสัทธิทิงปันจะมัตตหิภิกขุสัตติหิสัพเพหิวะอรหันติเอหิทัสทัศสัหิจารลกาธาตุหิทวัตตาเยกุณยนะสันติปติตาโหติภักขะอันตังทัสสนายาภิกขุสังกัญจะตยานุนะพยายามปีเจนะภาวาเตอิกุ เทนุปัสสังกาเมยะยะมะปุปัสสังกามิกวะพระวันโตสันนิเกปัจเจคขาทาภาเสยะมาติปะตะโธตาเทวตาเสยดาาปิมะนะภะลาวาอุนุยเสสัมัสสัมิจตังวาภาหังปะระเศยะปะปิสาลิธังวาภาหังสัมมิชเชยะเอวะเนวะพุทธาวะเปเสสุเทวสุอันตะลาคิตาพระวันโตปุระโตปาตุระสุปะตะโธตาเทวตา ภาวันตังอภิวาเทวะเอกะมันตังปัตสุเอกะมันตังที่ขาโคเอกที่ขาทิตาโพเอกาเทวตาปะกัันโตสนิเกติมังขุนคำอปัสรีมหาสัมมาวุปปวัตสมิงเทวะกายะสัมมคตาอัตตังตังอัตตมะอัตตัมะหิภังธรรมะสัมยังกิตายะ อปาละชิตาสังขติอัตโขะภาาเทวตาปะขาวันโตสันติเกหีมาาถาอภาสิตธรรัจตัณะพิโวสหมาสโมจิตตังการตนันตุปุชุกกมากลงสุสาระทีละเมตาติเหติเหตวาอินสีลานิตรกิติตันติปันปันทิา ta si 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 ko ba la te ba ta fa ko wa to sa di ke i ma ka ta nga ta ba si la che ta ba ba di ta ki ko wa cha mi ka te cha lan ti su tha ko ma ta su nan ta su su na ka ti a ta ko ba la te ba ta ko wa to sa di ke i ma ka ta nga ke chi pu tha ta se na ka ka mi san ti ta pa ha ya ko su ni ta เทหังเทวกายากายังอริปุเรสันติติปัตโกภาวะพิฆวะวันเตสิเยฟูเรนะพิฆเวทัสสักสุโวคาธาตุสุดเทวตาสันนิปฏิตาโหติทัตตาตังทัศนายะพิคุสังขันจากิยปิเตพิฆเวอหองสุปิตฐะอติตามัทฐานัลละหันตุวสมมาพุทธาเสสัมปิปะวันตัง ยตัะปะมาเยวะเทวตาสันยปติตาอเฮสูนเสยยะถาปิปะไม่ห้งเอตตาลาหิติปิภิกเวภวิสันติอนาคาถาพันธานุลาหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะขเวนตานังเอตตาปะระมาเยวะเทวตาสันิปติตาภวิสันติเสยยะปาปิมณหังเอตตาลาหิตาจิกิสมีภิกเวเทวกายนังมามะนามานิตานิสมีภิกเวเขยะเกวะอาอย่างมา นานะนามานิเตท,ทิสมีเทวกายนางังนามานิตังสุทธานะสาธุกังวานสิกาโรธาภาสิตสามีติเอวังตะพันเตติโคเจตุพิโคพบวันตุประจอบจุโสูงพระกวาอถะทัตโวจักสีโล มานุษย์กับสัมิงยัตถาภูมิมาตตสีสาเยสิทาคินิทัพัพลังป้าหิตันตสัมาหิตาภูโทสภุโูสิหาละละมาีนะกบุโลขะมังสาพิพันฑภุตโธโอทาตมานาสาสุตาวิปัสสนนามะตาวิลาปินโดปัจัตเตยตวาวานีกามิปิละวันตะเวปตูธอมัะยะทายิสถาภวเกสาเนระเตเทวกายกายา ภิกันตาเตวิชาณธาภิกขวโรเตจะอัตตังปะกุลุสุตตวะพุทธะศาสนังเตสศพานตุตาปัยญาณังอามาสุสานาสันนัสสนังอะเพเกสตะมัทธคุงสาจังปาทะสตดิงสัจจังเอกเกสหจตัสหาอามานุสานะมัสเมุอนอะเปเกนันทะมัทธคุงทิสาสะพานพุทธาหุนทันจะสัพพังปัญญาญาวะภาวิจนาวักขิวานะจักขุมา ตัดตัวอมันเจติตัดสัทธาภะวะเกศสารนิรติเทวกายาพิกันตาเทวิชานาถาิโตเดวังกิตติสมีพิิลานิอนุผลสโสสัตตะสาสาวาจขังคุมมาปาภิลาวัตถวาปิมันโตปิธมันโตวันนัมันโดยสสิโนโอธรรมนาปิกำมุงปิคุณังสามิติงวะลัง ศสาสหิมตายะขาโนอิทีิมันโตจุติมันโตขงสนัที่นางสามติมังโมทัมานะอภิกามูภิกุณังสามิติมังสตาสตาคิลาติตาาายานาวันติโนอิทิมันโตุติมันโตันโตยตัสสิโนโมทนาภิกามูภิคุณังสามิติมนังอินเจเตโสโลโสฬาสาสัสยาานาณัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโน อตคมนาิกุมิกุณังสมิทิมาังเสามิติปัจจสัตตาปัญจขานวันิโนภิทิมัตโตจติมัตโตวะนวันโตลสังโฆอมนาภิกษุโมิคุณังสามิติมาังคุมิโลราชาขาตุโตเปุรัะนิโคนิเวสานัง พ uhh ิญโยนางสัตตสังยักษ์นังปริปปิปูปาสาธิกุมพโลราชีโกโสปาคาสมิติบกนังปุริวัญชติสังราชาทัตตะรัตโธภาษาสาธิติขันธพนังอธิปติหาราชายละสัชสโสบุณทปิตทสาวะโวปิธานามาอภาราอิธิปโตจติมันโตวันปันโตแลสัชินุโมธรรมนาดีกมุงพิญโนางสังตินังตะกินนัตติสังราชาวิรุหโมตปัสสถิต กุมพันธานัางอภิถิปฏิมหาราชัยยัสสิโสคุณตปิตัสสาวะคาโวอิทานามะอภาลาอิถิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทธมนาภิกขมงภิกขุนางสามิติวะนางปัจฉิมปัจฉิมาปัจฉิมันจะทิสาทิ่ส in ังราชาวิรูปะโคปะดาสตินาคานังอธิปติมหาราชัยยัสสิโสคุณตปิตัสสาวะภาโวอิทานามะอภะพลาอิติมันโตจุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทธมนาภิกขมงภิกุนังขาวิญญาณ ปุญตะรันชะที่สังราชากุเวโลตัปะสาสาจิยังกานยังอธิปติมหาราชย์อสัติโสบุญตะปิตัสสะโวอิทันธรรมะอภัพลาอิทิมันโตชุติมันโต นบันตุยสัสฉโนโมทัมนาภิกขุโมบิคุณังสามิติมณังภูริมาทิสังสัทธาสารัตถโทตะกินีนะลุปะโกปัจจิเมะละพิรุปะโกกุมโยรุตนังทิสังจัตตโรเทมหาราชาสัตมันตาจตุโสทิสะทันทภะลาอัตสุวาเนียปะติละวัตปะปิละวัตทเวเทสังนันโนงทาสาคุปตนจนิสกาสัทธาปัยะคุณเกียรติเวเกตุ บิภูใจบิภโตสหจันทนกรมาเิโตจะกินนุกันนนิวันทุจะปะทาโทอุปภูปะปะทาโทอุปภัมนโยจะเทวสุโตจะมาหะจะมาตาลิ ตัดเสโนจักร uh, nah ันทัพโคนะโรราชานุสกอาภูปัญจสิโคเจเจวาติมพัโลสุยะวัญชะสานิเทติสันเจจาราชาโนคันทภาสนศาสราสุภิโมทัมนอภิกขมุงพิุนังสามิติมานังอัฐาภูนาภาษานาคาเวสะเวเวสาลาสหัตตาความมรัฐสัตตะอาภูปายาคะสหเวติยาธิภิยาุนาตตตัฏฐาจั อาคูนาคายัสสิโนเยลานโนมหานาโคสุปาคาสมิติวัณณ์เยนาคาราชาสหาัสาสาะฮันติทิพาทิชาปาคีพิทสุธาสคภูเบหายัสานวนาเบหายาสานติวน,นามัชชะปตาอติตตาสุปันนาอิติเทเสนมตังปะยันตาวาคาราชานาสิสุปันโตคีมาลากาสิพุทโธ สัทธาสัทธาหิวาหาหิอุปสสนะหาหิาคาสุป,ปันนาสาสารามะก,กุสุกสุจิตต์วจิลาหัตถินะมุทังวะสอมสุลาภาละภาตะลวะสาวัตเจอิทิมัตัวยัส,สินโนกาละกันแชมาหาพิสมาอสุลาฐานะเมฆาสาเวทัจจิจสุจิตจิตจะปะหาลาโทนนตนะนน พหะฮาลาโตนับุติสหสัตตัญจะผลิปุตตะนางสเพเวโรจนามกะสัตสัทันติวาภะดิเงเสนังราหุพัธาหุงปะคาเมงสมายโยทายพัฒนพัทันตินางสม,มิตมนินวะนาอาโปจะเทวาปฐ,าปฐาวีจัตเจชวายโยจะทัทสสนุงปรุณาวรุณาเทวาสโสโมจั สัสนักเวตาการุณาไกยกาอาคูเทวายาสินุเทเทเทวศิษยสาสัพเพนวันสินุอิจิมันโตจุติมันโตวันาวันตสิสิวงโมธามระยุมพิจมังสาวิจมาังยังตุจัตเทวสาดีจัตอสัมมาจัตพุตเปยปยามาจัตจันตสัจจันตสุรมาติสาเทวาจันทะมาคูภุรคิตา สุยะสุปนิสาเทวาสุยะมหาคูปุรักิตานะกันตานิปุรักิตายาภูมันทะเบหายาวาสุนังวาสะโฉเสถสังโกปาปุรินทัโททเสตเถทเสกายาสัพเพนวันติโนอิทิมันโตอิทิมันโตวะนวันโตยัสสิโนมวัฒนาภิกขมงพิกขุนังสามิติวะนังอาทาคู าตัก <icana>, ูซาบุตวาชาลามังกิตาหีอธิตาธาโรสาจะบุมาบุพผานาศิกาปัณญาสหธพันมาจะพันตากจะอนิสกาสุเอยสุเอยรู้จริงโออาคูวาสัสนุทัดเจติธกายาสัพเพนะบันติโนอิติมันตัวจุติมันตัวปนมันตัวยัสสนโนมติมันาภิกขุภิกขุนัสสังกิมะลัง สมานามหาสมา Hindu, มนามนุสย์มนุษสุตตมาคีธาพูจิพุทิสิตาอากูอากูมโนปทุสีกาอัตากูอารโยเทวาเยจะโยหิตาวาสิโนปาลคามหาปาราคาอากูเทวาอากูเทวายะสัสิโนทัสเศเษฐิกายาสัพเพนวันติโนยติมันโตจุติมันโตวนาบรรโตยะสัสิโนโมทัปนาพิกมุงิกุนังสาวิติวะนังสุกากะตุมาอากุณาอากูเวคณะสา สหโกธาโกธาตะปัญหาปามโมคาอักูเทวาวิจักขนาสัสทธาสทาัสทธาสัทธามันตาหาลาคาชามิสากะจายสินโนทนะยังอาคาปัชุนโนโยทิสาพิภาษาทัดเสตชะกายาสัเพนนวันจิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสิโนโมดธรรมณะพิการุพิกุรังสามิติบวนา เขมิยาดุจตายมากันทากะจัสินโนสัมพ no like ิตาการามากะสเทโอเขมิตาดุจตามากันทาตัจยสิโนสัมพิตาภากรามะเสทาโชตินามาจัสาบะอิมาระตนโนอาคูอาทาคูอเมนปะมุปะอรนิมิตาตัสเติทกาสัพเพะสันติโนทิที่บรรตสุิบตวตาสสมมคลมดังสาติท่ดง เทเตเท,เทวานิกายาสัพเพนวันติโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเจตสัทิศาสหประมุตตะชาวะขีลังโอขตินตนานาสะวงังทักเขมโมทักเขมโมขะตะ,ะ,ะรังนานงจันทวังอสีตาติตะสุพราม,มาประรมะมัตโตจะอุนตะอิทิมัโตสหสังกูระคุมพ,พิโร โสจัโสปาคะสมิติวะนางสหัสพรัมมะโลกานาวะมหาพรัมกินติชาติอุปปักโนจิติมันโตอิทินบินมะกายโยจะสิโสทัสเสทะอิสระโูปัญเจกะวัสันติโนเตสะจะจมาชตโตอาคาหาลิโตปาริบาริโตเตสพเพอภิกันเตสินเทเทวาเทเวสพัมเมเกบาลสินาภิกขามิปจักกันหาษาวัธิยม เอกขันธ์พัทธาขันธะพัทธาวาราชินาขันท์มารุบูสัมมาตาปานิวาเลขามาโวภูมิจิตตัตโตจงนังยิติตัดถัดตัดสัจเรยิติตัดขัดมหาสีโนกันหาเสนังอะเปอะสายิอานิณาตัลลามาวันจะสัลลังกตวาเพระวังยะถาปยุญสะโณมีโหธนะยันโตสวิชุโก ตัสฐาอจุธานังสังพุทโธอายะสังวาเสตัณจะสัพพังอินญาอยากวอบขิตาวาจักุมาตัตโตอามันตยิสัทธาสาวกีสานิลเตมาละมาลเสนาวิกันตาเตวิชายาพิเตวเตจะตปามขดุงสุตวะพุทธะศาสนาตีตระเคอธการมงเนสังโลกันติ จอินเชยุงสัพเพวิชิตะสังฆมาภายติตาจะสัสสิสุโนภูธนติสหภูติหิสาวกาเตชนะสเนสุตา